ผมจะมาพูดในเรื่องของความเสี่ยง ความเป็นพิษ และก็การปฐมพยาบาลนะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะยกคำพูดของทางของ Life International นะครับว่าการได้รับสัมผัสสารจากการใช้ในสภาพไร่นา จนทำให้เกิดความเสี่ยงถึงขั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยจริงๆมันต่ำมากหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ จะพูดอีกอย่างก็คือถ้าเกษตรกรใช้สารนะครับอย่างถูกต้องและปลอดภัยแล้วด้วยเนี่ยจริงๆความเสี่ยงมันแทบจะเป็นศูนย์นะครับ แต่ก็ยังมีกรณีนะครับบางกรณีที่ความเสี่ยงมันเกิดขึ้นกับทางเกษตรกรได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเสจะขออนุญาตนะครับเปิดวิดีโอให้ทุกๆให้ทุกๆท่านดูนะครับ ในขั้นตอนของการ ถ่ายเทสารนะครับลงถังฉีดพ่นของเกษตรกรอันนี้เป็นเกษตรกรในไร่ข้าวโพดนะครับสังเกตว่าความเสี่ยงเนี่ยจะมีอยู่หลายๆจุดนะครับเสือลิสต์ออกมานะครับสามจุด จุดแรกเนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับ เขา ถ่ายเทสารเนี่ยลงไปในถังฉีดพ่นนะครับในระดับที่สูงเกินระดับเอวขึ้นมาตรงนี้ความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนครับความเสี่ยงเนี่ยครับ ถ้ามันเกิดการกระชอกไปโดนลูกตานะครับอันนี้คือความเสี่ยงต่อตานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เขา เทถ่ายเทสารลงถังแบบแบบที่ไม่มี กรวยตวงนะครับกรวยสำหรับเป็นตัวตวงเนี่ยมันอาจจะทำให้สารนะนะครับ หกนะครับ โดนตัวถังซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเกิดความเสี่ยงในกรณีที่ เกษตรกรเมื่อไปฉีดพ่นนะครับ ตัวสารเนี่ยอาจจะสัมผัสโดนแผ่นหลังนะครับและโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเกษตรกรมีบาดแผลด้วยเนี่ยอันนี้ จะเกิดความเสี่ยงต่อเกษตรกรโดยตรงนะครับ อันที่สามนะครับในภาพนี้นะครับถ้าสังเกตดูตั้งแต่ต้นนะครับวิดีโอ ก็จะเห็นว่าเกษตรกรเนี่ย ในเรื่องของ พี พี อี นะครับจะไม่มีถุงมือป้องกันสารเคมีแล้วก็ไม่มีตัวครอบหน้าหรือว่า ตัวแว่นตาป้องกันสารเคมีแล้วก็ตัวหน้ากากอนามัยนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการถ่ายเทสารนะครับเดี๋ยวเราไปดู อีกวิดีโอหนึ่งนะครับเป็นวิดีโอในขั้นตอนของการฉีดพ่นว่ามีความเสี่ยงกับเกษตรกรยังไงนะครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นเกษตรกรที่อยู่ที่พม่านะครับสังเกตจากการใส่สโลงนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยที่ list ออกมาได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะบอกว่าเกษตรกรนะครับเขาฉีดแบบ แบบ ไม่มีทิศทางที่เป็นระบบนะครับสังเกตดูนะครับ ดอกนี้ดอกนั้นนะครับบางทีนะครับบางดอกฉีดซ้ำนะครับบางดอกอาจจะลืมฉีดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของ ที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของสารเคมีตกค้างนะครับซึ่งเป็นความเสี่ยงต่อผู้บริโภค อย่างที่สองนะครับความเสี่ยงเนี่ยกับตัวนี้ครับ คนที่เป็น bystander หรือว่าคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฉีดพ่นสารนะครับ คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยเนี่ยอาจจะโดนนะครับละอองของสารฉีดพ่นเนี่ยปลิวไปกับลมนะครับ พอพูดถึงเรื่องลมนะครับ ก็ถ้าฟังดูดีๆวิดีโอนี้นะครับก็จะได้ยินเสียงลมนะครับซึ่งความเสี่ยงมันก็จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเกษตรกรนะครับฉีดพ่นอยู่ใต้ลมปกติเราจะแนะนำให้เกษตรกรฉีดพ่นเหนือลมใช่ไหมครับ นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เสือพูดมาเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงต่อการใช้ของเกษตรกรโดยตรง แต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะมาดูว่าเอ๊ะแล้วเราจะมาบรรเทาความเสี่ยง ที่เกิดกับ ผู้ใช้อย่างเกษตรกรได้ยังไงนะครับ มันก็จะมีหลายๆวิธีนะครับอย่างแรกๆเลยนะครับที่วงกลมไว้ตรงที่เป็นหัวฉีดตรงนี้นะครับเสืออยากจะสื่อว่าจริงๆแล้วเราสามารถลดความเสี่ยงได้ถ้าเกิดว่าเกษตรกรรู้จัก ตรวจสอบหัวฉีดนะครับให้อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้อยู่เสมอนะครับถ้าหัวฉีดพังอุดตันนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับราคาไม่ได้แพงนะครับ อย่างที่สองเองนะครับในระดับความสูงนะครับภาพที่สองนะครับจากพื้นไปจนถึงจุดที่เขาตั้งตัวถังฉีดพ่นเนี่ยครับมันสูงมากตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซะโดยการ วางตัวถังเนี่ยไว้ในระดับพื้นนะครับเพื่อที่จะให้ลดความเสี่ยงไม่ให้ตอนที่ถ่ายเทสารเนี่ยสารกระชอกเข้าตานะครับอย่างที่สามนะครับก็คืออาจจะใช้อาจจะแนะนำให้เกษตรกรใช้ตัวกรวยตวงนะครับตวงลงไป ตรงปากปล่องของของตัวถังฉีดพ่นนะครับในขณะที่ถ่ายเทสารตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะในเรื่องของการป้องกันสารสารกระชอกโดนตัวถังนะครับ ส่วนอันที่สี่ลำดับสุดท้ายเลยนะครับที่จะช่วยในการลดความเสี่ยงกับเกษตรกรก็คือ พี พี อี ครับผมในเรื่องของถุงมือป้องกันสารเคมีเอ่ยในเรื่องของอ่ารองเท้าบูทนะครับในเรื่องของครอบหน้าหรือแว่นตาป้องกันสารเคมีรวมไปถึงในขั้นตอนของการฉีดพ่นก็อาจจะแนะนำในส่วนของ อ่าหน้ากาก
อ้าวสวัสดีครับเจ๊
นะครับ
ทำอะไรเจ๊
ทีนี้นะครับเรามา อ่า ทำความรู้จักนะครับถึงปัจจัยสำคัญของอ่าการที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับโดยเสือขออนุญาตนะครับเอารูปสามเหลี่ยมแห่งความเสี่ยงนะครับมาให้ทุกๆท่านนะครับเพื่อเป็นการรีมายนะครับว่าจริงๆแล้วคำว่าความเสี่ยงหรือ risk เนี่ยนะครับมันเกิดจากปัจจัยสองอย่างครับผมอย่างแรกคือความเป็นอันตรายนะครับเสือเสือใช้สัญลักษณ์แทนนะครับด้วยฉลามนะครับ อย่างที่สองนะครับปัจจัยที่สองก็คือการได้รับสัมผัสนะครับหรือ exposure นะครับ ทีนี้ ที่บอกว่าทำไมมันต้องมีสองปัจจัยที่จะเกิดความเสี่ยงก็คือต่อให้มีแค่ฉลามนะครับต่อให้มีแค่ความเป็นอันตรายอย่างเดียวแต่ว่าเราไม่ได้ไปได้รับสัมผัสกับฉลามนะครับความเสี่ยงมันจะไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากระโจนลงไปว่ายน้ำที่ มีฉลามอยู่นะครับ แล้วเราได้รับสัมผัสกับฉลาม อันเนี้ยความเสี่ยงจะเกิดขึ้นทันทีครับ แล้วระดับความเสี่ยงนะครับ ถ้ามันสูงมากๆนะครับ มันจะพุ่งมาด้านนี้เลยครับ พุ่งมาด้านขวาเป็นความอันตรายต่อสุขภาพหรือ harm ครับผม ซึ่งในที่นี้นะครับ ความอันตรายจากฉลามก็คือโดนฉลามกัดนะครับ อันนี้คือปัจจัยที่ทำให้เกิดความเสี่ยง คือความเป็นอันตรายและการได้รับสัมผัสครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยนะครับ การที่จะได้รับสัมผัสเนี่ยมากหรือน้อยเนี่ยนะครับ มันจะเข้าสู่ช่องทางในร่างกายได้สามช่องทางหลักๆครับ อันแรกคือทางปากครับ อันที่สองช่องทางที่สองคือทางการหายใจ ส่วนช่องทางที่สามก็คือทางผิวหนังนะครับ ทีนี้แนวคิดคืออย่างนี้ครับ คอนเซปต์ก็คือว่า ด้วยความที่ความเสี่ยงมันเกิดจากการได้รับสัมผัสกับความเป็นอันตราย ถ้าเกิดว่าเราบล็อกการได้รับสัมผัสทั้งทางปาก ทางการหายใจ และก็ทางผิวหนังได้เนี่ย แน่นอนครับ ผลมันก็จะทำให้ความเสี่ยงเนี่ยมันลดลงครับ ก็อย่างที่เสือได้เกริ่นมานะครับ ว่าการลดความเสี่ยงมันมีหลายอย่างมากนะครับ ตั้งแต่การรู้จัก ผสมเจือจางนะครับ สารเข้มข้นให้ได้สารละลายก่อนนำไปฉีดพ่นนะครับ การใช้หัวฉีดพ่นที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ อยู่ในสภาพที่ได้มาตรฐานนะครับ ไม่รั่วซึมไม่รั่วไหลนะครับ และอย่างสุดท้ายที่เสืออยากจะแนะนำนะครับ ก็คือ เรื่องของอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ซึ่งตัวนี้มันก็จะมาช่วย protect นะครับ เกษตรกรอีกทีหนึ่งในการที่จะได้รับสัมผัสสารนะครับ ทีนี้นะครับ ร่างกายของคนเราเนี่ยครับ การที่จะได้รับสัมผัสสารแล้วเกิดความเสี่ยงขึ้นมาเนี่ย มันตั้งแต่จรดหัวไปจรดเท้าเลยครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ย เราปกคลุมไปด้วยผิวหนังครับ ปริมาตรผิวหนัง พื้นผิวผิวหนังของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่กว้างที่สุดนะครับ ในร่างกายนะครับ จึงมีโอกาสที่จะได้รับสัมผัสกับสารมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะป้องกันไม่ให้ร่างกายสัมผัสสารนะครับ ทุกๆส่วนของร่างกาย ทุกๆอวัยวะนะครับ โดยเฉพาะอวัยวะสองอวัยวะครับที่มีความบอบบางมากๆที่สุดนะครับ ตัวแดงๆครับผม อันแรกก็คือดวงตาครับ อันที่สองก็คืออวัยวะสืบพันธุ์ ทำไมเสือถึงบอกว่ามันบอบบางมากที่สุดครับ ด้วยความที่ดวงตาและอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยนะครับ ต่อให้คุณไม่มีแผล ต่อให้คุณไม่มีบาดแผลเลยนะ เป็นผิวหนังปกติเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดว่าไปโดนสัมผัสกับสาร ป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ย สารมันจะซึมผ่านเข้าไปสู่ร่างกายได้นะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับต้องเน้นย้ำให้ทางเกษตรกรนะครับ ว่าทำไมนะครับในขณะที่เขาทำงานกับสารเข้มข้น จะต้องใส่ครอบหน้า จะต้องใส่แว่นตาป้องกันสารเคมี ทำไมตอนผสมเขาจะต้องใส่แอปพรอนหรือว่าผ้ากันเปื้อนนะครับ เพื่อที่จะปกป้องอวัยวะสืบพันธุ์ อันนี้ครับเป็นที่มาที่ไปครับผม